สวัสดีค่ะ มาดูดวงความรัก ดวงสุ่มโดยรวมกันอีกแล้วนะคะ เจอกันอีกแล้ว ในคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของความรักระหว่างคุณทั้งสองคนว่ามันจะมีพลังงานที่คนคนหนึ่งได้เดินหันหลังกันไปที่เงียบไม่พูดไม่จา ซึ่งไม่ใช่เขาอยากจะทำนะ มันเป็นเหตุผลที่เขามองแล้วว่าเขาควรจะตัดสินใจทำแบบนั้นนะคะ มันเป็นการตัดสินใจของฝ่ายเดียว ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ที่ไม่ยอมบอกเหตุผลกับให้อีกคนหนึ่งรับรู้นะ ซึ่งเหตุผลนั้นที่เขาไม่ยอมพูดก็คือเขามีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ เขาอาจจะไม่อยากบอกคุณ เพราะดูแล้วลักษณะของคนคนนี้เขาจะเป็นผู้นำนะ เป็นผู้นำครอบครัว หรือว่าเขาต้องมีภาระที่ต้องดูแลครอบครัว ซึ่งเขาอึดอัดที่จะพูดจะบอกคุณนะ ไม่ว่าเหตุผลใดๆก็ตาม ซึ่งเขาไม่อยากให้คุณเข้ามาวิตกกังวลเข้ามาช่วยเหลือเขาหรือเปล่านะคะ เขาไม่อยากให้คุณอึดอัดใจแล้วก็เครียดไปกับเขา และในการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้ เชื่อเถอะว่าเขาตัดสินใจทำไป แต่หัวใจเขาความรู้สึกของเขา มันมีความเจ็บปวดนะคะ ทรมานใจมากที่ไม่ได้บอกกับคุณ เขารู้แหละว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สมควร คุณอาจจะไม่ให้อภัยเขาหรือว่าเดินหันหลังไปจากเขาแล้วก็ตาม ซึ่งเขาก็เลือกที่จะทำนะคะ ก็บอกแล้วว่าคนคนนี้เขาอยากให้คุณมองเขาในรูปแบบในลุคที่ดูว่าคุณน่ะประทับใจเขา เขาก็อยากให้คุณเห็นภาพพจน์ภาพลักษณ์ที่ทำให้คุณชื่นชมเขานะคะ เขาไม่อยากให้คุณเห็นในบางมุมที่เขามีความอ่อนแอหรือเขามีความขัดสนในเรื่องของการเงินณช่วงนั้นนะ หลังจากที่เขาได้หันหลังและนิ่งจบกับคุณไป ดูจากพลังงานแล้วเขาเครียดมากๆนะคะ เขาก็ยังไม่ไปไหน ได้แต่คิดที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการงานการเงินของเขานั่นแหละ และยังมาคิดถึงคุณอีกมากมายนะคะ เขาเจ็บปวดกับการกระทำของเขาในครั้งนี้มากๆนะคะ ซึ่งเขาก็รับรู้ว่าคุณต้องเสียใจแน่ๆ คงจะเข้าใจผิดว่าเขาทิ้งคุณไปหรืออะไรก็ตามนะ ก็เขารู้ว่าคุณมีความรักความเอาใจใส่ต่อเขามาก ซึ่งเขาก็มีให้คุณไม่แพ้กันนะคะ เพียงแต่เขาไม่ได้แสดงออกให้คุณรับรู้ เพราะเขามีปัญหาอยู่ณตอนนี้นะ แล้วมันก็จะมีช่วงเวลาที่ดีเกิดขึ้นนะ แต่ก่อนที่จะมีช่วงเวลาที่เกิดดีๆเกิดขึ้นนั้น เขาไม่ได้บอกคุณก็คือว่าเขาเคยคิดที่จะวางแผนในอนาคตกับคุณนะ ซึ่งมันดูแล้วมันสวยงามมากๆเลยนะคะ แต่มันได้พังได้ยังทำไม่สำเร็จอ่ะ เพราะว่ามันมีอุปสรรคเข้ามากั้นขวางความรักระหว่างคุณไว้ มีทำให้คุณกับเขาได้หยุดนิ่งกันไป ได้พบเจอกับความรู้สึกแย่ๆนะ แล้วก็ทำให้ความฝันของคุณกับเขามันไปต่อไม่ได้ หรือว่ามันไม่สำเร็จณตอนนั้นนั่นเองนะคะ เขามีความเจ็บปวดมากนะ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาก็จะบอกคุณนะ แต่เขาก็จะสู้นะ สู้ให้ถึงที่สุด ให้หน้าที่การงานเขาดีขึ้น มั่นคงดีขึ้น การเงินดีขึ้น เขาก็จะกลับมาหาคุณนะคะ มาขอโอกาสใหม่ๆ บางทีเขาอาจจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ การงานการเงินเขามั่นคง ออกจากอุปสรรคในเรื่องของการเงินได้นะ เขาอาจจะกลับมา มอบความรัก มอบของมีค่า แล้วก็มาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินให้คุณก็ได้นะคะ ซึ่งเขารู้แหละว่าคุณก็ไม่ได้ต้องการณจุดนั้นนะคะ แต่เขาอยากให้คุณมีความคิดถึง แล้วก็ยังอยากให้คุณเอาใจใส่กับเขาเหมือนเดิม ซึ่งมันคงจะเป็นไปได้ยากนะ เขาก็คิดเองเออเองตามประสาคนไม่ได้พูดคุยกันนะ เขาพยายามต่อสู้กับปัญหาที่เขามีอยู่นะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันหนักมากๆ และแล้วเขาก็มาเจ็บปวดเรื่องของความรักที่ไม่ได้พูดคุยกับคุณอีกนะ ถ้าเขาได้พูดคุยกับคุณ มันยังมีความกำลังใจ มีความรู้สึกดีๆ ที่จะได้ฮึดสู้กับอุปสรรคบ้าง แต่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณกับเขาได้หยุดนิ่งกันไป อาจจะไม่ได้ติดต่อกันด้วย คุณอาจจะโกรธนะ หรือสร้างกำแพงขึ้นมา ไม่ให้เขาได้ติดต่อคุณ เพราะเขาเดินหันหลังไปโดยไม่บอกอะไรคุณเลย ทำให้มันเหมือนมีลับลมคมใน ซึ่งคุณก็ไม่ได้ถามอะไรทั้งสิ้นนะ แต่เขาก็มองคุณนะ คิดถึงคุณ แบบว่า ยังหลงรักคุณอยู่ ยังคิดถึงคุณมากมาย แต่ในมุมมองของคุณ พูดติดๆเลยช่วงนี้ ก็คือว่ามุมมองของคุณมองว่าคุณกับเขาเป็นความรักที่ มันมีอะไรคลุมเครือ คุณไม่อยากไปต่อ เพราะเขาไม่พูดนั่นเองนะคะ เขาไม่บอกในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ไม่บอกในสิ่งที่ เขาประสบอยู่ มันก็เลยดูเหมือนว่าเขา มีอะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจน ทำให้คุณมองว่าเขาไม่เอาใจใส่คุณ เขา มีอะไรปิดบังคุณ หรือมีเรื่อง มือที่3หรือบุคคลอื่นเข้ามานะ ซึ่งมันก็ไม่ผิดหรอกค่ะ ต่างคนต่างมองแต่ละมุมนะคะ แต่เขาก็ยังอยากเข้ามาพูดคุยกับคุณนะ ไม่ว่าตอนไหนก็ตาม ไม่ว่าตอนที่เขามีอุปสรรคปัญหาก็ตาม แต่มันติดตรงที่คุณกับเขาไม่ติดต่อกัน อาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้น ที่เขาอาจจะพูดคุยกับคุณแล้วมันไม่ได้สื่อสารสื่อความหมายถึงกันนะ มันเหมือนว่าถึงมีคนสื่อไปมันก็ไม่ได้รับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับข้อความหรือคำพูดจากันเกิดขึ้นนะคะ ทำให้ไม่เข้าใจกันหนักไปเลยนะ แต่มันก็จะมี ในอนาคตนะ มันจะมีการที่ เขาอาจจะได้กลับมาพูดคุยกับคุณอยู่เนาะ เพราะว่าเขาได้วางแผนในเรื่องของความรักนะ อยากอยู่กับคุณเป็นครอบครัว แต่ณตอนนี้มันยังทำไม่ได้นะ กระดิกไปไหนไม่ได้นะ แต่เขามีความมุ่งมั่น ดูแล้วความมุ่งมั่นของเขามีเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปหน้านะกันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะยาวไปแล้วมันจะตัดไปนะ ยังไงเขาก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะ แก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่อไปนี้อยู่นะ แล้วก็ยังมีความคิดถึงของคุณนั่นเอง เขาก็อยากให้คุณ คิดถึงเขามากๆนะ ไม่อยากให้คุณ ไปมีใครอะไรประมาณนั้นนะคะ หากใครมีสถานการณ์คล้ายๆแรนดอมนี้ก็ที่ยังรอคอยกันอยู่นะ ก็บอกได้เลยว่ายังไม่มีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แรนดอมนี้ไม่เกี่ยวกับมือที่3นะ แต่ก็จะเป็นความรักในอนาคตที่จะมีการหมุนเวียนกลับมาหากันอยู่นะคะ ใครที่รอคอยความรักขอให้สมหวังก็ขอให้คุณทั้งสองจง มั่นใจกับความรักที่มีต่อกันนะ เชื่อว่าพรหมลิขิต เชื่อว่าโชคชะตาเขาจะต้องเห็นความตั้งใจในความมุ่งมั่นในความจริงใจของคุณทั้งสองนะ เดี๋ยวจะมีช่วงเวลาที่จะได้กลับเข้ามาหากันนะ ณ ตอนนี้ดูเหมือนว่าต่างคนต่างทำงานอยู่นะ make money make money กันเลยนะ ก็จะมีข่าวดีในอนาคตแน่นอนค่ะ ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานไพ่น้อมรับคำทำนายสิ่งดีๆไปเลยนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตาม สวัสดีค่ะ